การละเล่น เล่น
เรามาเล่น
มีหัว มีก้อย
หนูรู้
ถ้า
เคยเล่น
ใครทายผิดโดนดีดหู
ได้เลย
ใครทายถูกได้ดีด
ก้อย
มาดิ นี่
หนูว่าง
หัว นี่
อะไร
ก็ป้าทายถูกไง
อ๋อ <laughs> อุ๊ย่
นี
ก้อย โอ๊ยอะไรก็หัว
หัว นี่ ก้อย
หัว แปะ
อุ๊ย
โทษ โกรธแค้นมาซานเสียนาน ก้อย
หัว
เราอยากได้แต่ก้อย
นี่
มาหนูบ้าง อย่าเอา
ก้อยเนี่ย
ก้อย
เออ
ก้อย ใจหมุน หัว
ก้อย
มันไม่พาเข้าดวงเลย
เออ เอา ก้อยเห็นอยู่โอ้ย
ก้อย
เออ
ก้อย เกี่ยวน้ำ หัว มา
เออ
มาดูหมุนเอาใหม่ อยากลองมือข้างซ้าย ไม่ได้เอาข้างขวาดีกว่า
หัวเมื่อกี้น่ะเห็นอยู่เอาใหม่เอาใหม่
หัวหัวอะไร
เฮ้ย
หัวอะไร ไป หัว ดีสิหูน่ะ
นี่
ไป โอ๊ย
หัว
ไม่เอาแบบเมื่อกี้มันเห็น จ้ากระชิกกี้สี
ก้อย
ไม่เอาเมื่อกี้เปิด
โอ้มันขี้โกงกันเนี่ย
อันนี้ว่าอะไร
หัว
หัวบ้านไหนหัวบ้านไหน มา
อ้าวจบ
บ๊ายบาย
part one
บ๊ายบายต่อไปจะศึก